EcoFlex ที่นอน Pocket Spring 7 โซนจาก Bedi Supreme กันไรฝุ่น ระบายอากาศได้ดี และ Velvety Velour Fabric จากเบลเยียม ที่ให้สัมผัสหรู นุ่ม เย็น ไม่อับชื้น
จะเป็นยังไง ถ้าเราใช้ AI ทำคลิปรีวิวสินค้าให้ วันนี้นะคะ ตองจะมาสอนแบบละเอียดเลย พร้อมบอกนะว่าเราใช้ AI ตัวไหนบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปเอารายละเอียดสินค้ามา แล้วก็ทำการ Copy รายละเอียดมานะคะ จากนั้นเปิดไปที่ ChatGPT ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องใช้เป็น one minute storytelling ใส่รายละเอียดเข้าไป แล้วก็กด Gen ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ แล้วเขาก็จะมาให้ครบเลยนะ ทั้งมุมกล้อง ทั้งฉากต่างๆ แล้วก็เสียง voice over ซึ่งอันเนี้ยตองจะบอกว่าขอเอาแต่เสียง voice นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตองก็จะเปิด Freepik ขึ้นมา ซึ่งตัวเนี้ยต้องใช้แบบ Pro นะ เราจะใช้ฟังก์ชัน AI Video Generator เนี่ยค่ะ เขาจะมี Start Image กับ End Image ซึ่งอันเนี้ยตองจะใช้เป็นภาพเดียว ทำการอัปโหลดรูปภาพที่จะใช้เข้าไป 1 ภาพค่ะ แล้วก็ป้อน prompt ส่วนตัวโหมดเนี่ยต้องใช้เป็น Kling 2.0 แล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกนะคะ ซึ่งเอฟเฟกแต่ละตัวเนี่ยจะใช้ในคลิปแต่ละคลิปไม่เหมือนกัน เพื่อที่เราจะได้มุมมองที่แตกต่างกันนะ ตรงนี้เป็นวินาทีค่ะว่าเราจะใช้กี่วิ ตรงนี้เป็นการเลือกขนาดวิดีโอ เสร็จแล้วกด generate ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราได้ค่ะ พอเราได้มาหลาย ๆ คลิปนะคะ ก็ให้เราทำการกด save เสียงที่ตองจะใช้นะคะ ตองใช้เป็น Google AI Studio แล้วเราก็กลับไปที่ ChatGPT Copy voice over ที่เราสั่งไว้นะ แล้วก็ทำการวางได้เลย ซึ่งอันเนี้ยตองจะเน้นเขานะคะว่าขอโทนเสียงแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็สมมติว่าถ้าเกิดมันมีคำว่านุ่มเนี่ย ก็ให้ใส่อารมณ์เข้าไปด้วย เช่นแบบนุ่มสบายประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้กดไปที่ show run setting นะ ตรงนี้ต้องเลือกเป็น single speaker audio แล้วก็ temperature ต้องปรับเป็น 2 ค่ะ แนะนำว่าให้ใช้ 2 จะดีกว่ามาก ๆ เลย ส่วนตัว voice ใช้เป็น Solar Fat ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ แล้วก็เลือกน้ำเสียงแบบ warm ค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นที่นอนเราอยากให้มันดูออกมา soft ดูออกมานุ่ม ดูออกมาสบาย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกด generate ได้เลย พอ gen เสร็จแล้วนี่ก็คือเสียงที่ได้ค่ะ
EcoFlex ที่นอน Pocket Spring 7
วิธีการเซฟก็ง่ายมาก ๆ เลย กดจุด 3 จุดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นพอได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปประกอบร่างบน CapCut ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราได้ค่ะ
EcoFlex ที่นอน Pocket Spring 7 โซนจาก Bedi Supreme กันไร้ฝุ่น ระบายอากาศได้ดี และ Velvety Velour Fabric จากเบลเยียม ที่ให้สัมผัสหรู นุ่ม เย็น ไม่อับชื้น อายุการใช้งานยาวนานถึง 10 ปี เพราะเราใส่ใจในการนอนอย่างจริงจัง นี่ไม่ใช่แค่ที่นอน แต่นี่คือ EcoFlex จาก Bedi Supreme
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน มันเลิศมาก ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ AI ไปไกลมาก ทำได้เกือบทุกอย่างจริงๆ ถ้าใครไปลองใช้แล้วเป็นยังไง อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ